สวัสดีครับ วันนี้ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับหลากหลาย Paint Art วันนี้ มีคำถามจากแฟนๆถามเข้ามา ว่าทำงานศิลปะอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้าง หลังจากที่ดูคลิปของหลากหลาย Paint Art มาแล้วก็มีข้อสงสัยที่ ถามกันเข้ามาเยอะ ผมจะไล่ไปตามลำดับแล้วกัน 1. สีสเปรย์ สีธรรมดาสีกระป๋องธรรมดาราคาถูกๆ 30-40 บาท ผมไม่ได้โปรโมทนะครับแต่ผมใช้รุ่นนี้ ราคาถูกดี 2. ใช้กระดาษอะไร ก่อนหน้านี้ผมใช้กระดาษแบบนี้ขาวเทา ผมใช้แล้วมันไม่ดี เพราะมันดูดสี มันดูดความเข้มของสี มันไม่ดีผมไม่แนะนำ แต่ตอนนี้ ผมมาใช้นี่แล้วครับ อาร์ตมัน แบบมันสองด้าน ผมซื้อมาเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้ เป็น A0 แล้วผมมาตัดครึ่ง ให้ได้เป็นแบบนี้ ใช้ดีครับแนะนำตัวนี้ถ้าจะใช้กับ กระดาษงานกระดาษนะ แต่ที่ผ่านมาผมก็ใช้ทั้งกระดาษทั้งกระจก ถ้าเห็นผมทำในคลิปนะครับ ชิ้นต่อไป ของต่อของอื่นๆนอกจากหลักๆ2อย่างนี้แล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์เสริมในการช่วยให้เกิด งานศิลปะ ทั้งต้นไม้เอ่ยทั้งหินภูเขา เมฆก้อนเมฆน้ำอะไรพวกนี้ มันขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็อุปกรณ์เสริมที่จะเข้ามาช่วยแล้วก็ เราสามารถมาประยุกต์ใช้ได้อย่าง อุปกรณ์เสริม ต่างๆที่ผมใช้นะ กระดาษพวกนี้กระดาษเศษที่เราสามารถหาได้ตามบ้านหรืออันนี้เป็นกระดาษที่ผมได้มาจากห้างสรรพสินค้า เป็นโบรชัวร์ที่เขาแจกมานะอุปกรณ์เสริม แล้วใช้ทำอะไรยังไง ผมใช้ทำพวก texture พวก อย่างผมทำรูปกาแล็กซี่จักรวาลพวกโลกพวกดวงดาวอะไรพวกนี้ผมจะใช้ตัวนี้ ใช้ขยี้แล้วก็ทำพวก texture มันคือทำมิติของภาพมันนะครับ ก็จะเป็นแปรง นี้ก็จะใช้ เวลาเราจะทำพวกต้นไม้พวก ใบไม้ต่างๆเราสามารถใช้แปรงเข้ามาช่วยได้ ไอ้นี่ อุปกรณ์ก่อสร้างเขาเรียกเจียงปะ ไว้โป๊ เจียงโป๊อะ ผมมาใช้ทำพวก อาคารตึกอะไรพวกเนี้ยหรือใช้กรีดนู่นนี่นั่นเราใช้ให้มันเกิด texture ได้เกิดภาพให้เป็นงานได้อะครับ อะไรอีกนะ ที่หลักๆมีแปรง ก็จะมีพวกผ้าที่ผมใช้ทำพวกใบไม้อะไรพวกเนี้ย เรามาประยุกต์ใช้ได้ส่วน เราอยากได้อะไรที่มันเป็นองค์ประกอบของภาพอย่างเงี้ยเราก็อาจจะทำเป็นพิมพ์เป็นบล็อก ถ้าไงเทคนิคพวกนี้ลองเข้าไปดูในช่อง YouTube ของผมนะครับ หลากหลาย Paint Art ลองเข้าไปดูอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้มาตลอดก็คือ จะเป็น อุปกรณ์แล้วกันผมเรียกอุปกรณ์ที่เป็นทรงกลมอะครับวงกลม เราจะใช้พวกนี้เราจะมาทำพวกภาพที่เป็นกาแล็กซี่พวกดวงดาวพวกดวงจันทร์อะไรพวกเนี้ย ผมก็จะมี แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้หามานะฮะพวกฝากระติกหรือจานชามอะไรก็ได้เก่าๆเรานำมาใช้ได้นะครับ ลองเข้าไปดู ส่วน เทคนิคต่างๆพวกนี้ลอง ผมอาจจะ ต่อไว้ในท้ายๆคลิปให้ดูทีว่ามันอุปกรณ์พวกนี้มันใช้ทำอะไรยังไงมั่ง ก็ ลองศึกษาดูถ้าใครสนใจงานด้านศิลปะนะครับแต่มันอาจจะเป็นศิลปะ อีกแขนงหนึ่งที่มีคนสนใจเยอะอยู่ตอนนี้ ไม่รู้เสียงผมจะดังหรือเปล่าเพราะว่าผมใช้เป็นกล้อง ธรรมดาถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้ <coughs> เดี๋ยวส่วนเทคนิคต่างๆที่ทำในเป็นองค์ประกอบของงานเดี๋ยวผมจะ ลองสอนเทคนิคอีกครั้งหนึ่งเป็นเบื้องต้นสำหรับคนที่อยากจะหัดทำ มันมีคำถามหลายคำถามว่าทำแล้วยังไงสีเยิ้มอะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเฮ้ยทำรูปโลกแล้วทำไมทำให้มันโดดเด่นขึ้นมาได้เดี๋ยวผมจะบอกทำต้นไม้จะทำยังไงเดี๋ยวผมจะบอกของพวกนี้ มันขึ้นอยู่กับ การทำบ่อยๆแม้แต่ตัวผมเองผมก็ต้องทำเยอะๆบางทีงานแรกๆของผมไปดูในคลิปได้เลย มันอาจจะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่แต่สำหรับผมก็ ถ้าคลิปแรกๆก็บอกได้เลยว่า ดูไม่ได้ดูไม่ได้ ถ้าไง วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าจะดูเทคนิคต่างๆก็ท้ายคลิป ขอบคุณมากครับ